วัสดีครับพี่น้องฮักแพง ทุกๆ กำลังใจครับพี่น้องที่มีให้ MK Studio ครับ ตอนนี้ก็ไปแล้วครับ เก็บ 85% แล้วครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวอีกบ่เกิน 4-5 มื้อ งานโครงสร้าง กลับ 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 มาหรือยัง โอเค โอเค บอกลงตรงไหน ครับ เกียวสวัสดีครับแล้ว เกียวให้ลงตรงไหนล่ะ บอกหรือยัง ครับ อิฐบ่พอพี่น้อง จากร้านรวมเงินครับ ส่งมาด่วน ครับ กำลังปรับสถานที่นิดนึง ที่อาเกียวมาตรวจงาน ทางบนกับป๋าโกกับขี้เหลน ไปดูปลา ไปดูปลากับปู่เลิน อันนี้เป็นอิฐบล็อกธรรมดาครับ แต่ภายในอิฐเป็นอิฐมวลเบา สร้างกับคุณลุงครับ ข้างบ้านนี่แหละครับ คุณลุง ทีมงาน MK นี่ครับ ผู้ดูแลของสตูครับ ก็เร่งกันเต็มที่แหละ เอ้า ทางนี้ก็ฉาบเรียบร้อยแล้วครับ ฉาบเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงตัวก็มันน่าเกิน 23 ครับ 23 มาแล้วครับ วิ่งมาแล้วครับ ร้านรวมเงินร้อยเอ็ดครับ นั่นแหละครับ พี่น้องที่ได้อุปกรณ์ก่อสร้างครับ เบอร์โทรข้างรถ ข้างรถ ข้างรถ ทางฉาบ ทางก่อครับ ทางพ่อดอง ตาไอเกียว ตาห้ำบ้านปานครับ ทีมงานเพิ่นมาซอยลูกซอยเต้าครับ ทีมงาน MK ก็ขอขอบพระคุณครับ ทุกๆ ตา สร้างก่ออิฐ ฮะ ไม่ <laughs> หลังคามาอีกแล้วป๋าว่า เดี๋ยวพี่น้อง ทันแน่นอนครับ ไลฟ์วันที่ 2 ตุลาครับ หัวหน้าไหมไทย กับลูกเบียร์พร้อมพงษ์กับลูกท็อปมอซอครับ ทันแน่นอนพี่น้องบ่ต้องห่วง ทางนี้ก็เป็นกิเลนกับป๋าโก กิเลนหายไปหลายมื้ออยู่ กิเลนว่าไปจับไก่มานะ จนป๋าปวดหลังปวดเอว มาซอยนี่แม่ทีมงานเป็นบ่ป๋า กิเลน
มันต้องพ่อนะ หาจับไก่จับหมูทางไหนเว้ย
กิเลนหวัดดีเอฟซีแน่ เพิ่นถามหา โอ้ยเนาะ กิเลนเฮาบ่มาร้องเพลงให้พี่น้องเอฟซีได้ฟังเลย
โอ้ย 6 มื้อ 7 มื้อแพ้อาทิตย์หรอก ไป
โค้งกันบ่ดีเนาะ
ฮะ
ต้องจับไก่แล้วก็โฮมบุญ
เตี้ย
ก็ตัวโฮมเนี่ย
มันจับตะไคร้เลย มันจับงัวนี่แหละ
นั่นให้บ่เดี๋ยว
เออ เอาให้ตัว
คนนี้ ฮะ ถามคือดีอยู่ มีคนเดียวกูลงของใดเขาบ่เปียกบ่เปียก
ให้เพิ่นเอาแผ่นพาเลทมาลงแล้ว เอาลงของเก่านี่ละ ได้บ่หลายดอกกันอยู่นี่ ห้าสอบมันแม่นติลุง เดี๋ยวผมเมียน เดี๋ยวผมบอกเพิ่น เอาลงหม่องเก่านี่ก็ได้ดอกลุง เอาลงหม่องเก่าแหละ แต่ว่าอย่าวางแฮงเลยเด้อ ครับ มื้อนั้นโยน รู้สึกว่าสิแตก เบาๆ ก่อน ห้ามโยนตึมตั้มตึมตั้ม พนักงานทีมงานร้านรวมเงินร้อยเอ็ดพี่น้อง โอ้โห แตก แตก แตกแท้ เออ นี่โชว์เลยเห็นบ่นี่ ชึบ ทีมงานแข็งแกร่ง ร้านรวมเงินร้อยเอ็ด วัสดุก่อสร้างครับ เส้นออกไปว่า เส้นจากบายพาสร้อยเอ็ดไป 1 กิโลครับ บ้านเราเรือพอดีล่ะ เกี่ยวเอ้ย ปาโทโกดังดังนี่เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ร้านรวมเงินเฮา มาตรฐาน ฮะ
เดี๋ยวมาเบิ่งอยู่ไหนไทย
ห้อยมาเบิ่งเด้อ วันที่ 2 อย่าลืมซื้อบัตรอุดหนุนนี่เด้อ วันที่ 2 ทีมงานเฮา
ครับ ไม่ยาก ไม่ยาก เปิดแท้วันที่ 2
เปิดแท้แล้ว ได้เปิดแท้แล้วเนี่ย สั่งรวดเร็วทันใจครับ สั่งนาทีหนึ่งมาประมาณนาที 10 วิฮอด <laughs> นี่แหละครับเบอร์โทรพี่น้องอยากได้อุปกรณ์ก่อสร้างเด้อพี่น้องร้านรวมเงินเฮาครับนี่เบอร์โทรอยู่ข้างรถนี่ครับเบิ่งเอาพี่น้อง เพื่อพี่น้องทั่วไทยทั่วอีสานเฮาเนี่ยแหละอยากได้ พัสดุก่อสร้างบ่ว่าสิเป็นอิฐเป็นปูนเป็นทรายเป็น อิฐมวลเบาเป็นเหล็ก ทุกชนิดประตูหน้าต่างมีหมดพี่น้องเหล็กเส้นเหล็ก กล่อง ครับจากบางไปหาหนาได้หมดพี่น้องต้องการเฮ็ดบ้านเฮ็ด บ้านพักเฮ็ดทาวน์เฮาส์ต่อเติมบ้าน ครับอย่าลืม ร้านรวมเงิน101เด้อพี่น้องเด้อครับสั่งแป๊บ ถือว่าด่วนนะครับสายด่วนพิเศษเลยครับร้านรวมเงินนี่ครับบอกตรงๆเลยสร้างไฟการันตีให้เลยว่า สายด่วนครับสั่งปุ๊บได้ปั๊บทันทีครับพี่น้อง นี่สร้างไพ่ก็คือทั้งในก็เป็นอิฐม้วนเบาทั้งนอกก็เป็นอิฐบล็อกเข้าพี่น้อง เอาฝากไปน้ำพี่น้องร้านรวมเงินได้อพี่น้องเด้อพัสดุก่อสร้างจากเฮียแลกเข้า เฮียใจดีโทรมาปุ๊บรับสายปั๊บเลยครับบ่มีได้รอครับพี่น้อง นี่คือห้องสตูพี่น้องก็ เล็งกันเต็มที่แล้วครับพี่น้อง ครับเรียกเก็บรายละเอียดครับจากนี้ไปจนก่อนสิฮอดวันที่2นี่ก็ถือว่าเก็บรายละเอียดครับมื้อนี้ทีมงานจอก็สิเข้ามื้อแลงครับ จอระบบไฟต่างๆก็สิเข้ามื้อแลงเย็นนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่น่าจะ20แล้วครับ20อันนี้ก็สิเก็บรายละเอียดคอกงัวครับพี่น้อง
ขาเน่าหรือขา ขาเน่าแม่นขาเดียวครับ ขาเน่าขาเดียว ว่า
เอาร้านสันไทยเขาเจ้าคือบ่มาเหรอป่ะเขาเจ้ากลับแล้วติ
เขาถ่าย ค่ารถนี่
อ๋อโอ้รถมาสองคันติ
ลูกน้องกันที่กันมาแล้ว
<laughs> เอาไปหยังป่าเอาไปหยัง
ไปอยู่หันอยู่
ครับครับ
มวยยกหามวยยกหา
มวยยกหา ครับครับ อ๋อโอเคโอเค ฝากให้กำลังใจเด้อพี่น้อง FC ของ MK ของสร้างไฟของน้องโคของน้องเฟิร์ส ของทีมงาน MK Studio ของหัวหน้าไม้ไทยของ ลูกท็อปมอซอของลูกเบียร์พร้อมพงษ์พี่น้องวันที่2ตุลาอย่าลืมพี่น้องไลฟ์สด กลุ่มปิด สิมีเรื่อยๆพี่น้องผู้ใดอยากได้ห้องสตูการประสานงานกับน้องโคกเด้อพี่น้อง0810525603เบอร์น้องโคก ขอบคุณผ้าม่านพี่น้องขอบคุณผ้าม่านหน้าทินกรบ้านทิน ครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับที่ต้องมาดูแลในการผ้าม่าน ขอบคุณเฮียติ๊กครับเสี่ยติ๊กโคเทียมเกียนกับคุณนายปิ๋มขอบพระคุณอย่างสูงขอบพระคุณเฮียอ้วนบริษัทวอเทคครับขอบพระคุณ ไอ้ไส้ทางขอนแก่นครับพี่ไส้ไอ้สมภพเฮามีเดียกรุ๊ป ครับจอ LED ครับขอบพระคุณเฮียอ้วนอีกครั้งครับจอ LED ขอบพระคุณเสี่ยติ๊กขอบพระคุณคุณนายปิ๋ม โคเทียมเกวียนครับ เผาล้างแดงพี่น้องขวดละ25 บาท ทำงานเหนื่อยล้าชดดื่มสดชื่นเด้อพี่น้องเด้อขวดละ25 บาทเผาล้างแดงครับ หาตามทั่วร้านค้า ทั่วไป ทั่วประเทศเฮาครับขวดละ25 บาทยาหม่องโคเทียมเกวียนเฮา เช็ดคัด แมลงสัตว์กัดต่อยพี่น้องแมลงสัตว์กัดต่อยยาหม่องโคเทียมเกวียนขวด120 บาท นี่สดๆครับมื้อนี้20ครับเช้า20ระบบไฟก็มาบางส่วนครับ จอก็จะเข้ามื้อแลงนี่ครับเย็นนี่แหละครับจอเข้าแล้วก็ อีกบ่กี่มื้อครับทีมงานก็จะเคลียร์พื้นที่แล้วก็เอาอุปกรณ์เข้าเพิ่นฉาบแล้วทาสีก็บ่เกินมื้อสองมื้อครับ นี่ภายในเป็นอิฐมวลเบาจากร้านรวมเงินครับพี่น้อง ครับเหล็กบางส่วนกับร้านชัยยันโลหะเด้อพี่น้องเด้อครับควบคู่กันไปครับ ร้านชัยยันโลหะร้านรวมเงิน วัสดุก่อสร้างพี่น้อง นี่ครับอิฐมวลเบาจากร้านรวมเงินหมดครับอิฐฉาบ เอ้ยปูนฉาบขออภัยครับปูนฉาบบ่ได้ใส่ใต้ครับปูนสำเร็จ อยู่ตั้งเท่านี้คือพ่อตา ไอ้เขียว ตาหำบ้านปานเฮาทีมงาน ฉาบมื้อนี้ก็ บ่แล้วก็ยังน้อยพี่น้องก็มื้ออื่นมาเก็บงานอีก เดี๋ยวสร้างให้ได้ให้พี่น้องได้เบิ่งความเคลื่อนไหวเรื่อยๆ เอา ทางพี่ก็ให้กำลังใจทางร้านรวมเงินนำพี่น้องเนี่ยครับ สร้างไฟก็สิเอาไว้ซ้ำนี่แหละครับคลิปตอนเช้าทีมงานร้านรวมเงินวัสดุก่อสร้าง ครับ สั่งรวดเร็วทันใจพี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องฮักแพงสุกูสุคนสวัสดีครับ